โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม วันนี้เหงื่อแตกทั้งวันนะ ตอนนี้ก็มีทั้งลมทั้งฝน ทั้งร้อนนะคะ มีหลายฤดูเลยนะคะทุกคน พี่นีก็ ว่าจะไม่ออกบ้านเนาะ พอดีที่ฟิตเนสลูกชาย แม่ของเพื่อนๆ เออน้องยันที่เขาทำเออ เออ เออสปอร์ต กีฬาเออ อยู่ตึกข้างๆกันเนาะ ที่เขาหุ้นกัน ที่เขาหุ้นทำเออ ข้างๆกันนะตึก หุ้น โทรมาบอกให้พี่นี ไปนะคะ บอกให้ไปเออ ออกมาเขาจะทำไปล่านะ ออกมาหน่อยนึง เดี๋ยวรถมารับ คิดถึงเนาะแม่ของเอ่อเพื่อนน้องยัน มามากันสี่ห้าคน ไหวไหมเอารถไปรับออกมาหน่อยนึงนะ เนี่ย พี่นีก็เลย เอาเสื้อใส่มานะคะทุกคน ก็เลยต้องออกหน่อยนึง อยากกินด้วยนะไปล่าเนาะ อาหารของเออ เออสเปนนะ เห็นไหมลมนะคะทุกคน ลมแรงมาก พี่นีก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะอยู่ในกลุ่มสังคมของเออ ฝรั่ง <laughs> ทำอะไรเขาก็จะคิดถึงเรา เขาจะคิดถึงเขาห่วงเนาะ เขาจะมาบ้านเราก็ไม่ให้เขามา บอกเอาไว้ให้เขายังชั่วก่อนอย่าเพิ่งมาเลยเพราะว่า พี่นียังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ไม่อยากให้เขามาเห็น เพราะบางทีเราก็อยากนอน อยากนั่งอยากนอน อันนี้ก็จะไปแป๊บนึงนะ แต่จะไม่เราจะไม่กินตรงนู้นหรอกเราจะไปห่อ <laughs> ฝรั่งเขาไม่มานั่งด่ากันหรอก กินแล้วก็กินเลยนะ มึงจะห่อก็ห่อ มึงจะกินก็กิน เขาทำแล้วก็ทำให้เหลือกินนั่นแหละ เขาเรียกเราไปกินนะฝรั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะ คนไทยนี่ เรียกกินแล้ว ให้เราห่อก็ด่าเรานะ ประจานเรา ไม่ค่อยกล้าไปกินนะ บ้านคนไทยนะแล้วก็ไม่คบด้วยนะคนไทยที่นี่เนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาดัดจริต ไม่คบคนไทยเพราะเรายังไม่เจอ ยังไม่เจอเพื่อนนะคะยังไม่เจอ เพื่อนเหรอ ที่ศีลเสมอกันนะคะทุกคน เราก็เลย พูดไป <laughs> วันหนึ่งเราอาจจะเจอเพื่อนที่ดีๆก็ได้นะ ตอนนี้ยังไม่เจอ ก็เลยอยู่กับพวกฝรั่งไปก่อนนะคะ ฝรั่งนี่ก็จะดีนะ เขาเป็นห่วงเขาก็จะ เนี่ยพี่นีก็จะมาถึงทุ่งตรงนี้อะไรก็จะเจอแต่ไอ้ สี่ใบเนาะ ไปก็ยังไม่ถึงที่สักทีนึง โอ้ เขาบอกให้ไปตั้งแต่ ไปตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะคะทุกคน เออหกโมงครึ่ง พี่นีก็ยังไปไม่ถึงสักที